สวัสดีค่ะพี่น้อง
ตะกี้เพิ่นนั่นบ่
อันมื้อนี้มาหาน้องชายอยู่น้ำพองอยู่บ้านน้องหยาเพิ่นไปผ่าตัดมาก็เลยว่าซองเบิ่ง
ไปคันบักไง รถไฟซื้อ
มาเบิ่งสมบัติเพิ่นนี่แหละ รถไถนี่ รถฟอร์ดของเฮามันรถอีสม แล้วก็ไปนี่แล้วก็ไปขับรถอีสมเฮาผู้ผู้พาเฮ็ดหน้านั่นล่ะแล้วได้พา เป็นใส่เรียนแล้วเลยไปพามันก็ออกมามือว่างมือก่อนนี่ ทางนี้ก็เลี้ยวงานก็เลยเจ็บขยะมันก็เลี้ยวก็เลย มาซองเบิ่งก่อนสนก เอิ้น ยายเอิ้นหลานมานำ สิไปเบิ่งสิไปเบิ่งอันพิธีเพื่อเลี้ยงตั๊กแตนได้บ่นี่ บ่แน่เด้แม่แตนอาจสิเลี้ยงตั๊กแตนได้ต่อไป
โอ้ยเลี้ยงง่ายคือหยังหญ้าหลายๆเลี้ยงได้
อย่าว่า
อัน หญ้ามันนั่นหญ้าบ่อึดเดี๋ยวนี้หญ้าน้ำทงน้ำทามันก็กินเบิดเดี๋ยวนี้
ไปเบิ่งตั๊กแตนเบิ่งเกิน
อัน หลักๆเฮาก็เอาอันใบใบกล้วย
แล้วมื้อนี้มีแต่เฮียนว่างเปล่าตินี่
บางเป้าเลย
โอ้ย
เฮียนห่างไว้คนเดียว
เฮียนว่างเปล่าเจ้าของบ้านก็ไป
ไปหลายแล้ว
ไปขึ้นสวรรค์เบิดแล้ว โอ้มาบัดนี้พี่น้องก็ไปหลายตัวนี่
เออ
<laughs> โอ้บ่มาบ่ อีเดียนเลี้ยงดินี่
นี่ยายทำยายเอาแต่ยายทำเดี๋ยวทำสิงยายทำสิง ยายแตน เออ
คุณยาย
กันมาเลย
มาส่องเบิ่งพ่อใหญ่ถึง บางมือไปพามบ่ได้มามันยาก
มันขอบตะกแตนนี่ละเฮียนดีเด้อ
โอ้ยนอนนอนนอน
หอน
นอนแดด
อีถ้าเบิ่งถึงได้หลายเด้อ
สิเท่ไหมตินี่เฮ็ดลองไปเบิด
ฮะ ว่าถ้าดิไปมาเลยยายเราสิมาเบิ่งตะกแตนมัน
พี่
บ่นั่นน่ะ เป็นทางเขียน
มันเป็นหยังนี่ยามัน
กินใบอ้อยกับกล้วยใบกล้วยใบอ้อยกับใบกล้วย
ใบกล้วยติ ป้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งตั๊กแตนเขาเจ้าเป็นแผงอยู่ อืม
เออนี่ล่ะการเอาเขาให้มันจังซี่
มีคอกเดียวนี่บ่
อันนี้เลี้ยงคอกเดียวตะกี้สองคอกแง่ๆอยู่ อันก็เลี้ยงเลี้ยงคอกเดียวนี่ล่ะเอาใส่จังซี่ล่ะให้มันกินมันก็กินกินฮอดหญ้าฮอดนี่ฮอดนี่ล่ะ
อืม
เอาใส่อันเป็นเวลาก็ได้คือเสียนนะมันกินก็
นี่พี่น้อง ป้า
มันกำลังออกปีก ได้เปิดซองเบิ่งก็ได้ตัว
บ่ขอยยานมันเอาแล่นออกคือของพ่อใหญ่ถึง
บ่บ่มันอัน ขอมันก่อน
พ่อใหญ่ถึง
นี่
รุด
มันปีกกันได้หลาย
เอ๊ะเอ๊ะมาเบิ่ง
พี่พี่เอาเขาไปทายข้างในก็ได้ ไปน่ะถึงนั่งเทิงเพิ่นเป็นรังเผิงด้วย
อืมอืมพูดล่ะ บ้าคอกนี่หลายไม่ได้เลยนับบ่นี่ว่ามันบ่
บ่อันขอกแรกหน่อยก็นี่ยิ่งได้หกโล
โอ้โอ้โอ้
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวจับเขา ถ้ามันมีปีกมันค่อยสิบินคักใช่ล่ะพี่วิทย์ พี่พี่ตัวหนึ่งเดี๋ยว
ผมผม
แต่มันมันมีปีกมันสิบินสวนสนามเฮานี่แหล้วออก
ยังนะมาจากคนนะ
ยายหมู่ยายก็มายายสายยายหยังก็มา
สามสี่คน ก็มีสายกับสมอน
แล้ว มันก็กินหลักๆก็แม่นใบกล้วย
จ้าพี่น้องมุ้เจ้าอยากกินทอดตะกะแตนบ่
ใบกล้วยกับอ้อยกับหญ้านี่ล่ะ
แต่ว่ามันบ่ทันได้ไข่ดอก มันหัวกะ
มันปีกหัวแต่เป็นปีก
ปีก ปีกท่านได้ห่มหัวกระนุ่งเสียก็คือเป็ดนี่แหละ
เสียเสียกักเสียกัก
เออเสียกัก
อันถ้าเอาใบอ้อยแล้วมันก็ยุ่มยุ่มเหรอถ้ามันมีปีกมันก็บินสวนสนามเขาออก
มันไงเอ้ยเอ้ยว่ามันกินใบอ่อนเนี่ยลงหันไว้มั้ง
เบิ่งมันมันขึ้นอยู่ใบตองเห็นแล้ว
กินผักขึ้นหยัง
อืม
เป็นห้างถึงอันนี้คอกนี่สิหลายโลอยู่ ปกติสูงสุดคอกนี่มันได้ประมาณบรรจุได้ประมาณสิบ
ทางเพิ่น
โลโลเอ่อประมาณสิบกว่าโลอยู่เด้
ทางเพิ่นบอกเรามาถ่ายทางสิแม่
ป้า ด
ไม่เฮ็ดทางนี้จัง
นี่นี่เอ้ย
เออ
หลายภาคหลายแน่แต่ว่า
อันนี้
ข่อยว่ากันมันไม่ไงสวยยังเราสิชวนมาตามมือแรกคุณละข่อยว่าจังซี่ล่ะ
ถ้า ถ้า
อืม
ถ้ามันอันนั้นก็ประมาณสิบมัน
เอ้ยมึงเนี่ย
แต่นั้นเบิ่งทางนั้น
สิมักกึ่งแดดกึ่งห่มล่ะยายเอาห่มทางพี่
พูดอะพูดอะ พูดอะ
พี่มาทางนี้เห็นดีพี่วิทย์เพีย โอ้ย
กองกึ่มอยู่
ทางถ้ามันอัน
ขายก็ห้างยิ้มเด้อพี่น้อง
เออ
คือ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 ห้างเข้าบางห้างยิ้มเลย
พี่เอา
พูดอะ
มันมันลงใบอ้อยแล้วบัดนี้
เออมันเห็นกินใบอ้อยโลกว่ะ
อยู่นี่ก็สิประมาณเกือบ
เสียงดังส่งสร้างส่งสร้างเลย
สิบอาจจะสิบโลก็ได้อยู่นี่ แต่หน่อยกว่านี้หกโลเนาะยาย แต่งวดนั้นเนาะยายอันหน่อยๆหกโลไหม
เนี่ยล่ำที่มันกินแล้ว
ท่าน ถ้าเฮา
ใช่มันบ่ได้เอาไปหาขายยาก
พี่น้อง
แมนเฮาขายส่งเขาเจ้าโลละสามร้อยถึงสี่ร้อยพุ่นเด้อันนี้กินแล้ว
เนี่ยอัน อันดูกมันนี่เนี่ยมันกินเบิดแล้วอันปากมันน่ะ
มันกินจนว่าเบิด
อันใบมันที่มันนั่นกินเบิดแล้ว
เบิ่งแต่หญ้ามันกินดู ไผ่ก็เหลือแต่กากสากอยู่ไผ่ ไผ่เหลือแต่กัง
อืม
ก็สิไปตัดหมองหันมาปลูกไว้จะงามแน่นอน
เบิ่งเบิ่งงาไผ่ด้วยเบิ่งนี่ล่ะเอาเอางาไผ่ไผ่บ่อืดบ่อยากเอาใส่เลย
กินหัวอาหารให้ใหญ่ไว้ตัวกินหัวอาหาร
เบิ่งงาไผ่ด้วยยาย กินห้ำแห่งกินดีนี่งาไผ่เหลือจังสี่ล่ะเอาลง
อืม นี่ <laughs> บ่เหลือใบเหลือแต่งาจ้าเหลือแต่ไม้ไผ่นี่
นี่ละถ้ามันกินมันกินจังสี่ล่ะ
ไปเฮ็ดไม้จิ้มแขวเลย
บัดนี้อัน้
โอ
ถ้าเขามีห้ำว่านห้ำลงนี่ก็เต็มเลยนั่นมัน
เอาห้ามใจจังสีได้แม่นบ่
อันอันอยู่หันเป็นหัวอาหารน่ะลงให้ขาดทางพุ่นน่ะมันมีอยู่
ว่าอาหารได้ใช้มันดูบ่
บ่ห้ำแล้วแต่เฮาสิให้มันห้ำห้ำนั่น
มันก็ใหญ่ดีแม่นบ่
มันกินห้ำดีดี
กันกินหัวอาหารมันใหญ่ไว้ตัว
โลเท่าใดเดียวนี่
อิหยัง
โลละเท่าใดเดี๋ยวนี้เขาขายกัน
อันตักแตน
เออ
สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยพุ่นแล้วถ้าพวกกันอันนั้นเขามาเอาก็สี่ร้อยหานอกแต่ว่าพวกกัน
อืม
พวกส่งเขาส่งสามร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าคนเลี้ยงหลายๆมันก็ลงสามร้อย
บ่ได้มาเป่ามันเบิดมือดอกเอาปล่อยไว้เอา
บ่ เอาเงี้ยๆแล้วเฮาก็หนีเลย
ชีวิตเฮาบ่ค่อยเลี้ยงเลี้ยงบ่เฮาเลี้ยงบ่
อีโน่บ่ได้ไปน้ำที่ถึงกัน
ที่เฮาบักหลาย
ไก
บ่
ย้อนตัก
เลี้ยง
ถ้าถ้าสิเลี้ยง
กะแตนนี่ละ